ทุกคน วันนี้ผมจะมาล่าคนใน map ของ Crashouts นะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปนะมันก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ มาคนเดี๋ยวเราไป ล่าคนกันดีกว่านะ
อุ้ยดาโก้ดาโก้ดาโก้
ในตัวไหนดาโก้
นี่ดาโก้ นี่ไอ้ลำโบเนี่ย
อุ้ย เอาดิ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 ข้างนอกอะข้างนอกอะ ยิงอุ้ย
เออ อุ้ยดาวดาวดาว โอ้
เอามึงเหรอเอาไอ้เหี้ยนั่นใครโทษโทษโทษ
อุ้มไปอุ้มไปไอ้นั่นตายยัง
ไปแล้วไปแล้ว ดาโก้ไปเล่นดิ
ยิงไปก่อน ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมันตกไฟอยู่อ่ะมี
ตาย ทางหนึ่ง
น้อง
ตายหนึ่ง วิ่งกระสุนหมดวิ่งได้อยู่ได้อยู่ ไปไหนไปไหน
ตัวเลยอ่ะเต็มเลย
ไปไหนไปไหน ใครยิงอ่ะเฮ้ยใครยิงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยใครยิงอ่ะอุ้ยน้องตาย น้อง MP เลย MP ยิงเลย อุ้ยอุ้ยเรามาตามมา มียามีน้ำไหมมีน้ำไหม
มี
อุ้ยน้องหลังยิงเลยเออสวยสวยยิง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 ตัวเออเออสวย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  แม่งโดนแฉลงตีหลอยอ่ะ มาแล้วมาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
นี่ไงรถบรรทุก อาหาร อาจจะติด
ยิงเช็คหลบดิ
ไปแล้วเฮีย ตาย
กูน่าจะยิงไม่โดน
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ ดาโก้ดาโก้น้องระวัง อุ้ยสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซองตายเฮ้ยมีคนยิง มีคนมีซอง
น้องหนีก่อนน้องขับมาน้องขับถอยหลังมา
มีตัวมีซองไหมมีตัวมีซองไหนไหนตัวมีซอง
เอ้ย
ตาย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 หมดตายหมดตายหมดตายหมด หลบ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 เฮ้ย
โอ้
บอกให้หลบไงบอกให้หลบ
น้องมันฆ่ากูเหรอ
ได้ได้ได้ เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ไหนวะตัวไหนวะ ตายหมดตายหมดตายหมด
ตาย น้องยิงกูเกือบตาย
กูซี่กูซี่โอ้ยโอ้ยของเพียบของเพียบ
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
อะไรวะอะไรวะยิงฟรีเนี่ย
ไหนไหนไหนตัวฟรีเฮ้ยเห็นอยู่
โอ้
มันหนีวะ ทันไหมอ่ะทันไหมอ่ะ ไม่ทันไม่ทัน
ไปฝากตังค์ก่อน เอากูบัก
ตาย เรียบร้อยโดนเก็บ กูซี่เก็บเสียงวะเนี่ยมันดูแบบเก็บเสียงมากเลย อุ้ยกูซี่สโคป สวย
อุ้ยโอ้โหของเยอะเงินเนี่ย
กูซี่แต่งนี่ว่า
อะไรคือเงินอ่ะ
อุ้ยน้องระวังคน
กู โอ้มีปืน
เออ
อูซี่อูซี่อูซี่ไอ้นี่อูซี่
ตายเหี้ยตายแล้วเหรออุ้ยตายอย่างเร็ว
โคตรแรงอ่ะปืนกู อุ้ยปืนน้องเก็บไปหมดน้องเก็บไปหมด
ใครอะ อย่าเย็นพี่เออ
เอ้ยของมันไว้แล้วกูลานละอะไรมึง
เออช่างแม่งอะ
โอนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไป
โอ้ยกูทำร้ายมึง
ใครอะใครอะใครอะเฮียใครอะใครอะเฮ้ยมันยิงน้องมันยิงพี่
นี่คำนี้ก่อนคำนี้ก่อนคำนี้ก่อน
มาดิ มา มาตาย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 สวย
เอากูปังปังน้องกูบังเอ้ย
บักอะไรบักอะไร
เอากูไม่ขยับ
อย่า อย่ายิงน้องกู
เอากูกินน้ำ2 ขวดเฉย
ตายดิตายดิตายหมดอะตายหมดอะ ใครใครเร่งอะไร
เอาก่อน
อะไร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 ของมึง
รับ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 
ตายหมดตายหมดตายหมด
เข้าน้ำไปแล้ว
ตายหมดตายหมดตายหมด
เอากระสุนกูไม่ได้รี
ใครใครเนี่ยใครเนี่ย แตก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 
น้องมันรักเพื่อนมันอ่ะมันกอดเพื่อนมันอยู่ มาดิเพื่อนมึงหล่นกูโดนยิงอ่ะ เอางี้มาดิ
รักเหรอรักเหรอรักเพื่อนเหรอรักเพื่อนเหรอ
เอากูไม่ได้ของ ไอ้นี่เหรอออกไปแล้วออกไปแล้ว
ไปไหนไปไหนจะไปไหน
หลับ
โดนไปดิโดนไปดิ เจ็บเจ็บไหมเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ
น้องมันด่ากู
อืมเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ ลาโหดลาโหด เอาเอา
เอ้ยไม่สลับคนแต่ละคน
แล้วคนร้องโปรอย่างเดียวเลย
ด่ากูยิงกู
อุ้ย แตกแตกตะโก้แตกตะโก้แตก
เอาของได้ปะไม่เป็นไรหรอกกูของลงไม่เป็นไร
อุ้ยสองสองเหมือนกันอุ้ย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 มาดิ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 
ตายน้อง
ไหนวะตัวซองไหนวะ ตายตายตัวซองตายตัวซองตาย ใครได้ตะโก้ไปวะ
น้องไม่ทัวร์ไปอ่ะมันถือดาโก้ไปอ่ะ
อุ้ยลาโก้โอ้ตาย โอ้โห
ไม่เป็นไรเลือดไปได้เลือดไปได้
เต็มเลยเพียบเลยแต่ละตัว โอ้โห
เยอะชิบหายเลย
ไม่มีโปรใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยเหอติ้งเหอติ้ง
ไม่รู้เหมือนกันเว้ย
ยิงกับบีจีอ่ะ
มีดาโก้ในเซิร์ฟนี้
เฮ้ยมีคนมีสอง
เสียงดาโก้ Bruh. รอครับยิงอย่างเดือด
เอาแม่งไหมเอาแม่งไหม
ยิงอย่างเดือด
เอาไปจียิงแม่งเลยสัตว์
ยิงอย่าง กูกระสุนยังไม่สุ่มเลยน้องปืนยังไม่มีเลย
โอ้
กูว่ากูอยู่ในหนังไอ้เหี้ยกู ถือว่าฉาด
ยิงแม่ง RPG สวย
ไปน้องระวัง
โอ้ยยิงตัวเองเฮีย น้องยิงตัวเองน้องร้านปืนร้านปืนยิงตัวเองเฮีย
เนี่ย
น้อง
ไอ้ไปอยู่โคตรไกลเหี้ย
โอ้ไอพีตกเลยยิงตัวเองเฮีย โอ้โห
<laughs> ไอ้รั่วยิงตัวเอง
เฮ้ยโปเหรอ เฮ้ย RPG ตัวเองไอ้เฮีย โอ้ RPG เม็ดเดียวเรื่องเลยโอ้จบเลย อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมอะไรสี่คนวะ เฮ้ยมันหลุดว่างๆไม่มีอะไร งั้นผมขอล่าก่อนนะ
ลาโก้น่ะ
อุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยดาโก้เหรอ ตัวก็ลอยตูดตัวลาโก้ลอยตูดตัวทาโก้ลอยตูด
น้องกูยิงไม่ได้เลย
เล่นเล่นเป็นอะไร
ตอง
มีกระสุนไหม
หมีตรง50
ไป
ตรงดาโก้นะไม่รู้มันเล่นโป๊ปะวะดาโก้เนี่ย
ไม่น่าเลย ไหนวะ
ไอ้รถมันช้าเนี่ยรถมันช้าเนี่ยยิงไหวเนี่ย
เนี่ยดาโก้
ไม่ใช่คันหลังเราเนี่ยคันนู้นอะคันที่มันแบบรถเหมือน รถคนแก่อะ ไม่ใช่คันหลังไปร้านรถแล้ว เออเนี่ยไอ้เนี่ยแหละ
ไอ้นี่เหรอ
ยิงมาดิ เออนี่แหละมันมีใครวะ แต่หน้าไว้ เจ็บไหมเนี่ยยิงโดนเหมือนเจ็บนะ
เอ้าวาร์ป เอาตัววาร์ปเฉย ต้องสปาร์คใหม่เลยตัววาร์ปพี่อะ
โอ้
มีปะ
ยิงกู
มีปะ
บอกแล้วมีดาโก้ไอ้เนี่ย
ข้างไหนข้างไหนข้างนั้นเหรอ
ในบ้านเนี่ยในบ้านเนี่ยไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่ มึงมาซิมจะไปไหนไอ้เท่
มันก็ขึ้นรถดิขึ้นรถก็ยิงเอาอ่ะ
อยู่ไกลไอ้สัตว์ไอ้ดาโก้ก็รอเองอยู่ ตอนนี้มันอูซี่ไอ้เหี้ย โอ้โหกู น้องมันไหนกู
ก็ผ่านหลังมา ตายแล้วเหรอ กูซี่กูซี่ เฮ้ยมีน้ำยาเหรอวิ่งเอาเนี่ย
เออโอ้โอ้โปเหี้ย
ใช่เหรอไม่
โปหรือเปล่าไม่รู้
เอ้ากินน้ำยาไปแล้ว
ไอ้เหี้ยยิงกูตายห่าแล้ว โอ้ยอย่าดันกูดิ ปัญญาก่อน
กินน้ำยาไปแล้วอ่ะ
เป็นหลอด
กินน้ำยาไปแล้ว
เอ้ยโปโป เอ้ยโป โป โป โป
ตายสวยตาย
AK น้อง AK
อุ้ย AK
AK AK 49
สวย AK เราอ่ะ
แตงโบแตงโบแตงโบรถฟรีนะจ๊ะ
ลงมาดิ
โอ้ AK อีสปอร์ตเสียมันเยอะโอ้ย ปืนน้องมีปืน
ทำไมกะ
ไม่รู้กูเดาก่อน โอ้ AK มันจับดีโอ้ยยันเจี๊ยบ ปืนนะไอ้นี่มีแววมีปืนนะ
เย็นนะพี่ผมขอซื้อน้ำก่อนพี่ รถกูไม่ล็อกนะ
เดี๋ยวดิ
รถกูไม่ล็อกรถกูไม่ล็อกมาได้รถไม่ล็อก ขึ้นก่อนเลยขึ้นรอเลย
เข้าอยู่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 
ไม่ขึ้นรอว่ะ ไอ้เหี้ยไง
เออตัวเดิมน้องตัวเดิม
เฮ้ย ปืนอะไรอ่ะ
เอพีไฟเอพีไฟเอพีไฟเอาดิเอาดิเอาดิ
ไม่นึงกูไม่มีปืน
ตั้งลำตั้งลำกูมีปืนครับน้องมีปืน
มีไฟเหรอมีไฟเหรอ
ลงนี่เลยลงนี่เลยกูลงนี่เลย รอดักรอดัก
ไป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 
แก๊งอ๋อมีแก๊งมัน
อุ้ยมันยิงมันยิงอุ้ยมาลงมาแล้วใครอะใช่ปะใช่ปะ
นี่นี่นี่เออหัวโล้นหัวโล้นหัวเยอะหัวเยอะหัวยุ่ง
หัวหยองหัวหยองหัวหยองจ็อกกี้ ใช่เหรอไม่ใช่น้องไม่ใช่ละน้องไม่ใช่ละน้องมาขับมาหามึงแล้วน้อง น้องมาล้างรถล้างรถอุ้ยเฮ้ย
ไม่มีสองตัวมีสองตัว
แก๊งเหรอเฮ้ยมันส่งปืนมันส่งปืน ขับรถดิขับรถดิขับรถดิน้องขับรถจะลงคงน่ะ
มา ไปเลยไปดิ
ไปดิไป เอาไม่ขับวะ
อาชีกิสโซเสียงอะไรยิง ตรงนู้นตรงนู้นร้านประมาณร้านน้ำปั่นกูใช้หูฟังฟัง
ร้านน้ำปั่น
น้องเร็วน้องเร็ว
ไม่มี เฮ้ยมีจริงด้วย
เอ้ยตัวล้มอยู่ตัวล้มอยู่นี่ไอ้คันนี้แหละไอ้คันนี้แหละ
เอาดิเอาดิ
กินน้ำแล้วมันกินน้ำแล้วมันพร้อมมันพร้อม
พร้อมล่าพร้อมล่าพร้อมล่าโหดเอาดิยิงเลยยิงเลยข้างในยิงเลยสวย
รับรับรับ
เฮ้ยเคโตเคโตเคโต
โอเค
เข้ามาน้องเข้ามาน้องเข้ามาก่อนน้องเข้ามาก่อน
ไปได้
เออดิเอาดิได้ได้เลยได้เลยได้เลย
มึงได้ใช่ไหม
ได้ก็ได้ก็ได้ก็ได้ขึ้นแล้วก่อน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  เฮ้ยโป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 
ไปโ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 ป
เชี่ยโป
โป มีปืนนะเนี่ยมีปืนนะโปมีปืนนะ
โอ้ยเอ็งลงทำไมอ่ะเฮ้ยลงทำไมอ่ะเฮ้ย
หลุดกูหลุดปืนกูบักน้องเอื้อโดนโปยิง
ใช่เหรอโดนโปยิงเหรอ
มันให้เพื่อนมาเก็บของจบก็ได้จบก็ได้
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
คุย